บอกเลยค่ะว่างานนี้สาวๆ ที่อยากจะขาเรียวสวยเหมือนนางแบบบนเวทีแคทวอล์กห้ามพลาดเลยค่ะ เพราะพี่จอยเข้า tag team กับพี่เบนซ์-ปุณยาพรไปที่เดอะคลินิกหาเคล็ดลับปรับน่องโตให้เรียวสวยมาฝากไปชมกันเลยค่ะ
สวยกระจาย by The Clinic
โอ้โห
เป็นไงคะหมุนค่ะหนึ่งรอบ การเดินแบบของพี่เป็นไงบ้างคะ
เบนอึ้งเลยค่ะพี่จอย
อึ้งในความสามารถของพี่ใช่ไหมคะเบน พี่รู้
หนูอึ้งในเรียวขาของพี่อะค่ะ
โอ้
นางแบบเนี่ยมันจะต้องมีเรียวขาที่เล็กไม่ใช่เหรอคะ แต่ทำไมของพี่จอยคือแบบว่าเออ
แบบว่าเป็นมนุษย์น่องไก่กล้ามใหญ่ๆแถมเป็นมัดๆอีกใช่ไหมพี่รู้
ก็ใช่อะค่ะเบนก็เข้าใจอะนะคะลดอะไรเนี่ยมันก็ลดได้ค่ะ แต่ว่าลดน่องเนี่ยมันถือว่ายากมากเลยนะคะพี่จอย
ใช่ไหมโดยเฉพาะน่องของพี่เนี่ยยากมาก
น่องเบนก็ใช่ย่อยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมา tag team ค่ะ ไปบุกที่เดอะคลินิกกันค่ะ
เพื่อความสวยเราต้องจัดไป
เย้
Fighting ไปไปเลย
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะคุณหม
สวัสดีค่ะ
ะ สวัสดีค่
อ
สวัสดีค่ะสองสาวบุกมาหาคุณหมอขนาดนี้มีอะไรให้ช่วยค่ะ
ะ เบนเนี่ยค่ะอยากจะให้น่องใหญ่ๆของเบนเนี่ยเรียวเล็กอะค่ะ ต้องทำยังไงบ้างคะ
ดารานะคะหมดไปเป็นล้านๆเลยนะคะเพื่อสิ่งนี้
อืม
ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวคุณหมอขอดูน่องก่อนนะคะ เออใครจะเริ่มก่อนดีคะ
จากความสวยแล้วจอยก่อนค่ะหลบ
อืม โอ้ยตายแล้วค่ะ
โอ้ย
หนูก็ต้องยอมพี่จอยแล้วล่ะค่ะ ก็ของพี่จอยเนี่ยน่องใหญ่ขนาด
โอ้โหถอดรองเท้า
โอ้
นี้
อันนี้ไม่เถียงก็ได้
ขึ้นเลยนะ โอเค อันนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณมัดกล้ามเนื้อของคุณจอยนะคะ ทั้งสองข้างเลยค่ะ
ค่ะ แล้วเราเรามัดกล้ามเนื้ออย่างเงี้ยค่ะ เราต้องทำยังไงต่อคะคุณหมอ
คุณหมอแนะนำเป็นวิธีการฉีดโบท็อกซ์ค่ะ ก็จะช่วยให้มัดกล้ามเนื้อบริเวณที่ทำการรักษาคลายตัวลง ทำให้ดูขาเพรียวดูเรียวเล็กลงค่ะ
ต้องใช้กี่ซีซีอะคะคุณหมอ ไม่ต้องเป็นโหลเลยเหรอคะเนี่ยของพี่จอยเนี่ยโอ้โห
แต่ถึงจะใช้มากใช้น้อยก็ don't worry ค่ะเพราะว่าตัวยาที่ The Clinic ใช้นะได้รับการรับรองจากทั้งอย.ไทยแล้วก็ยู
ค่ะ
เอส เอฟ ดี เอ อเมริกาใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะ แล้วก็
อืม
ควรทำการรักษาประมาณปีละสองครั้งนะคะ เพื่อให้ผลลัพธ์เนี่ยอยู่ยาวนานขึ้นค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยพี่จอยก็ต้องมีน่องขาที่เรียวเล็ก เหมือนกับนางแบบแล้วละสิ
โพสรอไหมโพสรอได้นะโพสรอนี
อ๋อโอเค โอเคค่ะโอเคค่่ะ
นี่ นี
โอ้โ
โอ้โห
่
โอ้โห
นี่
ห
โอ้โห
เป็นไงล่ะ
สุดยอด
โอ้โห สุดๆค่ะพี่ค่ะ
ว่าว่าแต่โพสโพสแล้วคุณหมอคะจัดให้ด่วนๆเลยได้ไหมคะเพราะว่าอยากน่องเรียวแล้วอะค่ะ
ได้ได้เลยค่ะ
นี่ผู้หญิงทุกคนก็น่องเรียวเล็กสวยได้แต่ก็แค่เรียวก่อน
อย่าบอกนะว่าพี่จอยจะไปเป็นนางแบบกับเขาอีกแล้ว แหมก็มิ้งเห็นไปเช็คอินทำสวยทุกอาทิตย์เลย ไหนบอกมิ้งว่าไปทำงานไงล่ะคะ